ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Form เอฟ เอ็ม นั่นเองนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำภารกิจพิชิต ทรูมันนี่ นั่นเองนะสำหรับคนที่แบบยังไม่รู้นะว่าแบบ มันทำยังไงนั่นเองนะท่านผู้ชมก็กดเข้ามาในแอป ทรูมันนี่ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมอ่ะกดเข้ามาเลยเนาะ มันก็จะทำการเข้ามาในหน้าตานี้นั่นเองนะท่านผู้ชมโอเค ซึ่งเขาเนี่ยจะมีภารกิจให้เราทำเนาะเนี่ยแล้วก็มา แล้วก็มาเลือกนะทุกคนว่าเราจะทำภารกิจไหนเนาะ เอาจริงๆนะภารกิจนี้ง่ายที่สุดแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยก็คือโอนเงินให้เพื่อนสิบบาทนะท่านผู้ชมสิบบาทขึ้นไปเนาะเออพอเราโอนเงินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ให้กดเข้ามาในพิชิตเหมือนเดิมแล้วก็กดเข้ามาเนาะ มันมันจะมีคำว่า ลุ้นรับอะไรสักอย่างนะเออจำไม่ได้นะท่านผู้ชมมันจะมีตรงเนี้ยสีเขียวๆเนาะแต่ว่านี่ของเราไม่มีนะเพราะว่าทำภารกิจไปแล้วเนาะโอเคแล้วก็รูปแบบในการที่เราจะได้รับลุ้นรับเงินนั่นเองนะท่านผู้ชมก็เอ่อแปะไว้ให้ทางขวามือแล้วก็ซ้ายมือแล้วนะท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบตู้คีบเนาะเงินรางวัลสูงสุดก็ ไม่รู้กี่บาทนะลืมไปแล้วอ่ะเออ ก็ประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชม ส่วนถ้าอยากรู้ประวัติก็มาดูตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ มันจะมีตรงนี้บอกอยู่นะ กดเข้าไปเลยเนาะ นี่นะท่านผู้ชมมันก็จะมีบอกนะทุกคนบอกบอกหมดเลยเนาะ ได้รับเงินเท่าไหร่อย่างนู้นอย่างนี้มันก็จะ แล้วแต่นะท่านผู้ชมเออบอกมาเลย ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมทำการมาทำภารกิจด้วยนะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ถ้าเราทำครบแบบสิบด่านก็น่าจะมีรางวัลใหญ่ให้มั้งนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะนะท่านผู้ชมโอเค